สวัสดีครับ ผมเด็กชายการสัตย์ซื่อครับ ผมอยู่ม หนึ่งทับแปดเลขที่สิบสองครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับ
อะไรวะ เฮ้ยหักเหรอ เฮ้ย เอ้ยหักมั้งดิ เอาแค่นี้ล้มแค่นี้ล้ม เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยแค่นี้เจ็บเหรอ เฮ้ยหายใจออกเป็นไร หายใจไม่ออกอ่ะนี่อ่ะเฮ้ยลุกรีบลุกเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเขาเคยสอนว่าต้องแดกฟันเฮ้ย แขนมันดิ โอเคแล้ว โอเคยัง โอเคโอเคสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประชาสิทธิ์เจริญศรีวงศ์ แปดเลขที่สามสิบห้าอยู่กลุ่ม เฮ้ยโอ๊ย เฮ้ยเป็นไร อะไรวะ เฮ้ยกลับบ้านเลยเพื่อนโชคดี เอา ไปเล่นอะไรมา ตีปุ๊บตีปุ๊บ เฮ้ยต้องต้องหาไม้มาดามแผลมันอ่ะ ไว้ได้ปะค่อยๆค่อยๆ แน่นๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยลุก เอาแผลวะ ไปห้องพยาบาล
เฮ้ยบอลไปเที่ยวกันปะ
เดี๋ยวมอบางกะปิเลย
แดดวันนี้ร้อนเหรอ
เป็นไรวะเนี่ยเฮ้ย แม็ก แม็ก เฮ้ยไปตามเพื่อนกัน
<laughs>
เราต้องนำผู้ป่วยไปไว้ที่ในในอากาศถ่ายเทครับ ขั้นที่สองนะครับ เราต้องปลดกระดุมเสื้อออกเพื่อให้ผู้ป่วยหายใจได้สะดวกครับ ขั้นที่สามนะครับนำยาดมหรือแอมโมเนียหอมมาให้ผู้ป่วยสูดดมครับ
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ